สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องหนุงหนิง เค เจ Channel นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาทานของอร่อยอีกตามเคยนะคะ วันนี้ก็จะมีอะไรบ้างไปดูกันนะคะ นี่เลยนะคะ มาดูเกี๊ยวกุ้งนะคะ ได้มาตั้งหลายลูกนะคะ เกี๊ยวกุ้งน้ำใส่หมูแดงนะคะ ก็จะมีแต่เกี๊ยวกุ้งล้วนๆเลยนะคะ กำลังพิสูจน์กุ้งนะคะ ว่าได้ทั้งตัวจริงๆหรือไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วก็มีเนื้อหมูแดงนะคะ หั่นแบบบางๆพอดีคำนะคะ น้ำซุปใสๆ น้ำแบบละมุนหวานนะคะ มีรสชาติแบบถ้าใครที่ไม่ชอบรสชาติจัดจ้านนะก็กินได้เลย สำหรับเด็กๆก็น่าจะชอบ ส่วนจานนี้นะคะก็เป็นข้าวเป็ดย่างกับหมูกรอบนะคะ ซึ่งน่ากินมากๆ หมูกรอบไม่ได้บางนะคะ ได้หกชิ้นนับกันเลยทีเดียว แล้วเป็ดฉ่ำๆ เนื้อกรอบๆเลยนะคะ นี่ใครชอบกินสายข้าว สายเป็ด สายหมูกรอบ ต้องจานนี้กันเลยทีเดียวนะคะ ราดซอสไป แล้วก็พริกดองซอสดำเนี่ย คือเด็ดสุดนะคะ ต่อมาเป็นหมี่หยกนะคะ ซึ่งใส่ทั้งกุนเชียง หมูแดง หมูกรอบ แล้วก็มีเกี๊ยวกุ้ง แล้วก็หมูแดง เมื่อกี้พูดซ้ำหรือเปล่า กุนเชียง อ่า ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ คืออารมณ์แบบอยากกินหลายๆอย่างนะคะ วันนี้ก็มายั่วๆในยามวิกาลเช่นเดิม วันนี้มาดึกซะหน่อยก็ไม่ว่ากันนะคะ ถ้าหากว่าใครคิดไม่ออกว่าจะกินเมนูอะไรดี คิดไม่ออกว่าแต่ละมื้อจะกินอะไร มาดูช่องหนิงอาจจะเป็นไอเดียดีๆนะคะ สำหรับที่จะคิดเมนูในมื้อต่อๆไปนะคะ ว่าเราจะมากินอาหารด้วยกันให้อร่อยได้ยังไง เปิดคลิปนี้ทานข้าวไปด้วยกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ หากว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ คำนี้ป้อนทุกท่าน ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย